นี่ดูโฉมหน้าหมาดื้อนะครับ โชหยุหมาดื้อไม่ยอมเดินในสายจูง ทำไมก็ไม่ลูก ทำไมไม่ยอมเดินก็ไม่ลูกมานี่เร็ว ไหนเดินสิ ไหนเดินมานี่สิ มาตรงนี้แล้วสองก้าว
Follow white rabbit. I'm taking potions, call me Alice. Watch me grow taller. Yeah, rabbit's watches in his pocket. Yeah, he stays.
ไม่มา
But he leads me, so I follow.
ไม่เอา อ่ะ ชื่ออะไรวะ มานี่ลูก ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมอ่ะนี่มา ทำไมเงียบ เงียบ นี่ มานี่ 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 มานี่
Follow white rabbit. I'm taking potions, call me Alice.
ทำไมอ่ะ มันทำไมฮะ มันเป็นอะไร นะ
Watch me grow taller. Yeah, rabbit's watches in his pocket.
ดีบอกดีบอกกูเบื่อไอ้นี่นะทำไมลูกมีปัญหาไม่ยอมเดินนะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีปมอะไรลูก มีปมอะไรกับสายจูงคะ ไม่ชอบอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมไม่ชอบอ่ะ ทำไมอ่ะฮะ หนูเป็นไร หนูเป็นไร อะไรอ่ะลูก ดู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  ดูดูดู
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไงไม่เอาไม่เอา ไม่เอาครับ no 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 ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา มาเร็ว มา จุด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 โอเคโอเคมาเดินมาเดิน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 เลยเดิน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 เลยเดินไปข้างหน้าเลยเดิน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 มานี่มาเก่งแค่นี้แค่นี้เก่งแล้วเนี่ย
หนึ่งเก้าเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเก่งลูกอุ้ยยังไม่ทันไรน้องมานี่มาตรงนี้เรามีคนขำโชยุด้วยเนี่ยมานี่มามาตรงนี้เร็วไหนไหนไหนเดินทางนี้ก่อนเดินทางนี้ก่อนเดินด้วยกันเดินด้วยกันเดินด้วยกันเร็วจุ๊บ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 โอ้ทำไมต้องกรีดการ์ดด้วยชาติที่แล้วเป็นเชียร์ลีดเดอร์ลูกมาเอามามาเร็วไหนเดินดิเก่งจังเลยอุ้ยอุ้ยใครๆเขาก็ลุ้นดูอยู่นะใครๆเขาก็ลุ้นดูอยู่นะนี่ไงเห็นป่ะมาเอ๊ะเก่งจังเลยเก่งจังเลยอ่ะมาเร็วมานี่เร็ว one two three เร็วไหนดูดิอุ้ยค้อนด้วยอ่ะดูดิเขาจิกตาใส่ด้วยอ่ะทำไมเขาต้องจิกตาใส่เรานะแค่ให้เดินแค่เนี้ยดูดิดูดูดูเถียงด้วยเถียงด้วยอ่ะเดี๋ยวมาโอเคโอเคโอเคไม่แกล้งมาเร็วมาเร็วมาตรงนี้เร็วเดินมาตรงนี้เร็ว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 รอเร็วเร็วเร็วรอเร็วมามาเร็วเข้ามาฮัลโหลเก่งลูกเก่งจังเลยเก่งจังเลยมาเร็วมาเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงแล้วไอ้ยะอีกนิดเดียวไม่งอแงไม่งับไม่งับมาเดินมาตรงนี้นิดเดียวมานี่เร็วมานี่เร็วมาเร็วมานี่เร็วมานี่เร็วไม่ยิกปากไม่ยิกปากเก่งๆเลยดูสิเดินตุ้ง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 นี่ไงเห็นไหมเดินได้แล้วอ่ะแค่เนี้ยแค่เนี้ยไม่เอาไม่เอาเป็นนักร้องเหรอดูมาโอ้เก่งเก่งเก่งไหนดูดิดูดิดูดิเขางับด้วยอ่ะดูดิเขางับด้วยอ่ะเขางับด้วยอ่ะดูดิดูดินิสัยไม่ดีดูดิดูดิส่งกลับญี่ปุ่นเลยเนี่ยอืมอืมเด็กก้าวร้าวเด็กก้าวร้าวดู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 อะไรอะลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา no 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 ดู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 ทำไมอ่ะทำไมทำไมขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อยนะนะนะขอจับหน่อยนะขอจับหน่อยนะขอจับนะไม่เอาไม่กัดไม่กัดนะคนเก่งโอ้ไม่กัดโอ้โหหนู หมุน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  อ่ะหมุนหมุนนี่ล่ะ เก่งลูกมา เก่ง เร็ว โชยุนั่งก่อนนั่ง นั่ง นั่งครับนั่งก่อนเร็ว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 เฮ้ยดูดูดูเก่งจังเลย ว้าย หมาดื้อหมาดื้อไม่มีใครคบนะจะบอกให้ ไม่มีใครรักด้วยอะแม่ก็ไม่เอาแม่บอกว่าดื้อเลี้ยงไม่ไหวแล้วเอามาให้ครูเลี้ยงดีกว่าครูก็ไม่เอาดื้อเพื่อนก็ไม่มีไม่มีใครคบหนูด้วยอะ ดื้อขนาดนี้ใครจะคบด้วยแล้วจะอยู่คนเดียวยังไงไหนคิดซิคิดอะอยู่คนเดียวไม่มีใครอยากอยู่ด้วยอะหมาดื้อๆแบบเนี้ย เอาไปทิ้งวัดดีกว่าเนาะ ดีไหม ดีไหมแม่สำนึกผิดสิอ่ะเดินไปเร็วไหนเดินไหนดิไหนเดินไหนดิไหนดูที่เดินเจ็บ
You hear them calling, shouting your name. Turn up the collar and walk away. To blame, wishing you'd only
เก่งลูกเก่งเพิ่มความมั่นใจด้วยการตบไหล่นะคะ
cry.
นี่เก่งจังเลย ลุกใหม่ทีมาเร็ว มาเร็ว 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 มาเร็ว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  ลุกเร็วลุกก่อนว้ายงูแยกเขี้ยวใส่เขาอีกแล้วอ่ะ บอกแล้วไงว่าแยกเขี้ยวไม่มีใครคบใช่ไหม ไปเชื่อไปถามสิหมาแยกเขี้ยวไม่มีใครคบแล้วนะไม่คบนี่เราลุก
If only you could see.
เดินเร็วเดินเร็ว
Don't you
เอาใหม่นะ ดึงดึงดึงยำนั่งลงแล้วแล้วเหนื่อยแล้วนะ ไม่เคยฝึกมาตัวไหนเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย คอยหมอบลง หมอบลงเร็วหมอบหมอบลงหมอบลง หมอบลงเร็ว ให้เวลานับหนึ่ง สอง หมอบลง สองแล้วนะสองแล้วนะสองครึ่ง ไอ้สองครึ่ง ไอ้สองครึ่ง ไอ้สองครึ่งสามแล้ว เห็นไหมแค่นี้มันยากตรงไหนอะแค่นี้มันยากตรงไหนฮะไหนฮะไหนจุ๊บจี้จุ๊บอะจุ๊บ อืมเก่ง บอกกล้องสิว่าหนูจะไม่ดื้อ นั่งตรงนี้ก่อนนะ คอย เรามอบถ้วยรางวัลหมาฝึกยากที่สุดในปัตตภีให้กับโชยุ โชยุได้รางวัล <laughs> หมาฝึกยากที่สุดในปัตตภี ทันทาน เพี้ยนแล้วเนี่ยครูเริ่มเพี้ยน ครูเริ่มเพี้ยนแล้วใช่ไหม ไหนเดินมาหาครูดิ เดินมาให้ภูมิใจดิ เดินมาให้ภูมิใจหน่อยดิ ไหนมานี่เด้ ไหนไหนมานี่เร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว เดินมานี่เร็ว มาเร็วโชยุมา อยู่เร็ว อยู่เร็ว โอ้ อยู่มาเร็วอยู่มานี่เร็ว โชยุมาเร็ว เร็ววันวันมานี่มา มาเร็ว มาเร็วเก่งลูกเก่งลูก มาเร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ทางนี้อันนั้นไม่เกี่ยวเลย มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วเก่งลูกมาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไหนเดินอีก
อืมงอแงที่สุด มาเร็ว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 เดี๋ยวพาไปเที่ยวข้างนอกดีกว่า
เฮ้ยดูสิจริงๆเดินในสายจูงมันก็ไม่ได้แย่นะ เนาะ ใช่ไหม เห็นป่ะเห็นป่ะชี้ชี้ป่ะชี้ป่ะชี้ชี้ป่ะไหนดูชี้เห็นป่ะไหนดูสิชี้ชี้หรือเปล่านะ อุ้ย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 หรือว่าปวดอึนะไหนขอดมก่อนนะว่าที่มันโอเคไหมอ่ะ อ่ะชี้ชี้เร็ว ชี้ชี้ก่อนเร็วเออชี้ชี้เร็วชี้ชี้เร็วอย่าลีลาเยอะนะนี่ไงชี้ชี้แล้วเห็นเปล่าเก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยโชยุเก่งจังเลยโชยุเก่งจังเลย มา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  เห็นไหมเราบอกแล้วว่าเดินตรงนี้มันไม่แย่สักหน่อยนึงทำเป็นลีลาอยู่นั่นน่ะ มาแล้ว Come on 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 โอ้มีปลาด้วยดูดี โอ้ นี่มันที่ไหนเนี่ย อันนี้มันที่ไหนเนี่ย มา อุ้ยมีปลาด้วยอ่ะอุ้ยดูสิดูสิดูสิมีตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ว้าว นี่เหรอนี่ไง นี่มา มานี่เรา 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 ดูดิ มานี่มา Come on เก่งจัง ว้าวเก่งจังเลยเก่งจังเลย นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้ยปลาตั้งเยอะเลยอ่ะดูดิ ดูดิปลาตั้งเยอะเลยอ่ะ
เราผจญภัยในแดนกว้างนะเนี่ย
ไม่ใส่นะ
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยของตั้งเยอะเลยอ่ะทำไมของมันรกขนาดนี้เนี่ย ทำไมมนุษย์เขาไม่จัดของกัน เนาะทำไมมนุษย์เขาไม่จัดของกันวะ อะไรเหรอ อุ๊ยตรงนั้นน่าวิ่งเล่นจัง แต่ว่าเจ้านายต้องไม่ให้เราไปแน่ๆถอนหายใจด้วย มานี่มา มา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  มา มานี่มาเดินมาตรงนี้ดีกว่าทำไมจะต้องไปอ้อมตรงนั้นน่ะ นี่เราตามใจนะเราเห็นว่าเพิ่งเข้าสายจูงได้นะ ไม่เคยใจดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย ไป ไปข้างบนกันดีกว่า ไปข้างบนกันดีกว่าไปข้างบนกันดีกว่า Up one two three four
เจ๋งว่ะ มีบันไดด้วย ขึ้นบันไดทุกวันหนูจะได้แข็งแรง นี่แน่ เก่งจังเลยใครชอบอุ้มหมาขึ้นบันไดไม่ต้องอุ้มนะคะยกเว้นเป็นหมาตัวเล็กๆนั่นไงดราม่าอุ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย ทำไมมนุษย์เขาไม่จัดของกันเนี่ยของรกจังเลยอ่ะ เนาะ อยู่ไม่ชอบเลยถ้าอยู่เป็นมนุษย์นะอยู่จะจัดของให้เรียบร้อย อยู่ยอมอยู่ยอมเดินแล้วนะฮะอยู่ยอมเดินแล้วนะฮะมานี่มา ต้องเดินอย่างนี้ทุกวันรู้เปล่า รู้เปล่า เก่งๆนะ ไหนไหนไหนนี่ใครอ่ะ ไหนอ่ะนี่ใครอ่ะในกระจกเนี่ยหล่อจังเลย อุ้ยอุ้ยนี่ใครอ่ะในกระจกเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะดูดิ อืม ทำไมกางเกงครูบาดจัง นี่นะฮะ โชยุยอมเดินแล้ว โชยุยอมเดินแล้ว เนี่ยสอนโชยุนะครูต้องเพี้ยนไปเลยนะเนี่ย ไม่งั้นสอนไม่ได้นะเนี่ยมานี่มา อู้เก่งจังเลยไหนดูสิ ว้าว ไหนเดินใหม่สิว้าวเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย มาพบกับโชยุตอนต่อไป
มาขอของกินอีก
Shouting your name, turn up the collar and walk away.
กินไม่ได้ครับ
Feels like you're falling, now who's to blame?
ไปนั่งเลยไป ถอยไป ถอย ถอยไปครับ เราไม่ต้องไปสนใจ ท่าทางที่น่ารักแบบนั้น เราไม่ต้องไปสนใจแววตาที่น่ารักแบ๊วๆแบบนั้น เราก็กินของเราไปนะครับ ไม่ต้องแบบไปสนใจท่าทาง หรือว่ารู้สึกผิด กินข้าวไปครับ ไม่ต้องสนใจครับ ให้ไม่ได้คือให้ไม่ได้ครับ น้องไปขัง นั่งลง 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 <laughs> นั่งลงนั่งลง นั่ง หลับลงเก่งที่สุดในโลกนี้เลยอ่ะ เก่งที่สุดในโลกนี้เลยอ่ะดูดิ อืม หมอบคอยแล้วเก่งจังเลย
Shouting your name,
อืม เขาหมอบคอยถ่ายคลิปอยู่
turn up the collar and walk away.
หนูนี่
Feels like you're falling, now who's to
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when.